คุณเล็กครับ คุณเล็ก คุณเล็กรบกวนถ่ายเอกสารให้ผมหน่อยสิครับ คุณเล็ก ผมยุ่งมากเลย คุณเล็ก
ได้ค่ะหัวหน้า หัวหน้าคะ อันนี้สามารถใช้กระดาษ reuse ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับใช้ reuse ได้เลยครับคุณเล็ก
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเล็ก
จัดให้นะคะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย ใช้ได้นะเนี่ยกระดาษที่ไม่ใช้ อืมโอเคใช้ได้ละ เรียบร้อยแล้วค่ะหัวหน้าค่ะ
กระดาษ reuse นี่คุณเล็กเอามาจากไหนครับเนี่ย มันมีข้อมูลสัญญาของลูกค้า มันมีสำเนาบัตรประชาชน
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะหัวหน้าค่ะพอดีส่วนงานนะคะของเพื่อนเล็กอะค่ะเขาถูกยุบรวมกันเล็กก็เห็นเอกสารที่เขากำลังเคลียร์แล้วเนี่ยค่ะเอามาใช้เป็น reuse จะได้ประหยัดงบให้กับองค์กรนะคะหัวหน้าค่ะ
คุณเล็ก การประหยัดงบให้กับองค์กรนะผมขอชื่นชมนะครับ แต่ว่าการนำกระดาษ reuse มาใช้งานที่มัน ระบุข้อมูลส่วนบุคคล ระบุบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยมันเป็นการผิดพระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วตอนนี้ NT เองเนี่ยก็มีคำสั่งที่รบยี่สิบทับสองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นการกำหนดมาตรฐานเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของสารสนเทศ มาใช้บังคับแล้วนะครับ การนำข้อมูลมาใช้งานแล้วออกหลุดออกไปข้างนอกเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับองค์กรได้ ฉะนั้นนะครับคุณเล็ก การที่คุณเล็กจะนำกระดาษ reuse กลับมาใช้เนี่ยคุณเล็กจะต้องทำสัญลักษณ์ขีดฆ่า การใช้งานออกซะก่อนนะครับ แล้วหลังจากที่ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณเล็กก็ต้องรีบนำกระดาษ reuse เนี่ยไปทำลายซะ เพราะว่าถ้าข้อมูลมันหลุดออกไปข้างนอกเนี่ย มันจะสร้างความเสียหายให้กับองค์กรเราได้
งั้นเล็กต้องขอโทษหัวหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าไงเล็กจะไปถ่ายเอกสารให้หัวหน้าใหม่นะคะแล้วจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบอะค่ะว่าให้ระมัดระวังการใช้งาน reuse อะค่ะต้องขอขอบคุณหัวหน้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
จากคลิปเหตุการณ์จำลองนั้นถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ Don't do it การที่พนักงานนำกระดาษ reuse มาใช้ในการปฏิบัติงาน อาจจะมองว่าเป็นการประหยัดงบประมาณให้กับองค์กร แต่ก็อาจจะก่อให้เกิดความผิดได้ หากกระดาษ reuse เหล่านั้นมีข้อความปรากฏที่สามารถบ่งชี้ตัวตนของ ผู้ที่อยู่ในเอกสารเหล่านั้น เช่นนะคะ สำเนาบัตรประชาชน หรือสำเนาสัญญาต่างๆ ที่มีข้อความที่ระบุตัวตนของลูกค้าหรือบุคคลที่มาประสานงานกับเรา อาจจะก่อให้เกิดความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และอาจจะเป็นการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งบริษัทที่รบยี่สิบทับสองห้าหกสี่ เรื่องการรักษาความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศได้ ดังนั้นก็ขอให้พนักงานนะคะมีความเอาใจใส่ มีความรอบคอบในการนำเอกสาร reuse เหล่านั้นมาใช้ในการปฏิบัติงาน หากใช้แล้ว เอกสารเหล่านั้นหมดอายุการใช้งานหรือไม่มีประโยชน์ในการปฏิบัติงานแล้ว ก็ขอให้ทำลายซะ